นี่ไหม
เลขอะไร
เลขสอง
ไหน
สองตัว
อ่ะถูกต้อง ใช่เปล่า
ใช่ครับ
อ่าต่อไปเลขอะไร
เลขสาม
อืม
เลขสามตัว อืม ได้ เลขสี่
สวยไหม
เลขสวยครับ
เลขอะไรน่ะ
เลขสี่
เลขสี่ภาษาอังกฤษอะไรเลขสี่อ่ะ
ฟูสี่
อืม อ่ะเขียน
นี่อะไรเนี่ย
อืม
สองกับสี่ยี่สิบอ่ะ ยี่สี่ อุ้ย นี่ นี่ สวยไหม
สวยครับ ต่อไปเลขอะไรอ่ะ
ไฟห้า
อืม
เลขห้านะ
ครับผม
เลขห้า กินใช่ครับ
ใช่เหรอ เก่งมาก ต่อไปเขียนเลขอะไร
เลขหก
เลขหกอ๋อ
เลขหกได้ยินเลขหก ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อืมเห็นนะ น้องเขียน
อ่ะ